ครับมาลองหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสวยๆเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับไปฟังเสียงนี่น้ำมาแล้ว โอ้ แตะทิ้งแตะทิ้งเลยเหรอ มันเครื่องก็ขึ้นดีเห็นไหมจ้านี่นี่ เอาโชว์เดี๋ยววัดเลย อ่า ไม่มีกระเด็น ลมดันไม่มี เบิ้ลขอเบิ้ลหน่อยมันมันมือนี่โอเค เอาดับเลย โอ้โหแรงอัดแรงเวียงดีมากครับเดี๋ยว